สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวอยู่เขาใหญ่นะครับ เรามาอยู่มาดูบรรยากาศ อยู่เขาใหญ่นี่ครับ อากาศดีมากเลยครับ พี่น้องอยากมาเล่นมาเลยครับเนี่ยโอ้ยสวยธรรมชาติดีเย็นเย็น นี่คือลูกชายตัวเล็กครับ เขามาเบ็ดปลาอยู่เขาใหญ่ เขาก็เบ็ดเลนของเขาแวบแวบแวบรอคนดูครับบรรยากาศนะครับ นี่เขาเบ็ดไปเบ็ดมาเบ็ดไปเบ็ดมาเลนของเขานี่แหละครับ ในท้ายรถครับ นี่คือมาถึงนี่เราก็ไปต่อไปอีก เราได้ไปต่ออีกก็ไปที่ลานอาหารที่หนึ่งครับแต่ ลานอาหารชื่ออะไรเราก็ลืมไปแล้วครับตอนนี้ก็มาปุ๊บ ก็เห็นมาครับ เขาแสดงมาให้ดู นี่แบบพี่น้องครับนี่เขาแสดง ให้ดูตอนนี้เขากระโดดให้โอ้มานี่มันมาพันนะครับ ราคาหลายแสนอยู่นะครับ สมมติว่าพี่น้องไหนอยากมาเลนมานั่งมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง หัดเรียนนั่งเป็นชั่วโมงห้าแปดร้อยบาทนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากไปถ่ายหนังเรามาเช่าเข้าไปได้วันละหมื่นหนึ่งครับ เช่าไปเอาถึงไหนก็ได้ครับ เขาก็ส่งไปให้วันละหมื่นครับ วันเวลาเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ออกมาทำไปต่อไปอีกครับ ก็มาถึงที่เลนนะครับ ที่เลนอยู่เขาใหญ่เขาเรียกที่เลนอะไรเนี่ยเราก็จำไม่ได้เหมือนกันนี่คือน้ำใสมากเลยน้ำใสจริงๆครับไม่เย็นเย็นด้วยแต่ ผมไม่ได้เล่นเหมือนเขานะเราก็อยู่ข้างบน รอให้เด็กๆเขาเล่นครับ เขาเล่นเย็นเย็นสนุกสบายของเขาเราก็ดู ข้างบน จากข้างล่างลงไป เพื่อ เด็กจมน้ำลงไหลได้นะครับเราก็ดูภาระ กระเป๋าเสื้อผ้าด้วยอยู่ข้างบนนี่ นอนรอเขาเราไม่ได้เล่นเหมือนกันเขาเลย ก็อยากเล่นนะแต่ แบบมันไม่มีใครดูเสื้อผ้ากระเป๋าเราก็ยอมดูเสื้อผ้ากระเป๋าให้เขาลงไปเล่นกันครับ นี่ครับ ลูก คนใหญ่ทุนที่ ของผมครับนี่ครับเขาก็เล่นนะสนุกสบายของเขาน้ำใสมากจริงๆครับ ใครอยากมาเล่นก็มาเขาใหญ่เลยถามของเขาถามเขาเลยได้เลยครับสวัสดีครับ